มักกะโรนีอบแฮมชีส สูตรต้นตำรับ ทำยังไงมาดูกันนะครับ วิดีโอนี้ห้ามพลาดเลย อร่อยแน่นอน เริ่มต้น เราก็ นำ มักกะโรนีนะครับที่ ต้มสุกแล้วนะครับมาคลุกกับ น้ำมันมะกอกนะครับหรือว่าคลุกตอนต้มไว้แล้วก็ได้นะครับ หลังจากนั้นเราก็นำครีมซอสนะครับ ตัวซอสเบชาเมลนะครับ วิธีการทำครีมซอสเนี่ยผมทำวิดีโอสอนไว้แล้วนะครับอยู่ที่ตัว ไอ ด้านบนนะครับลองดูนะครับ แม่ซอสเบชาเมลนะครับ ก็ใส่ให้ทั่วนะครับในภาชนะที่เราจะอบนะครับ ทำได้สองวิธีนะครับก็คือ เราจะคลุกทุกอย่างให้รวมกันก่อนก็ได้หรือว่าจะโรย top ไปด้านบนก็ได้นะครับ ต่อจากนั้นก็นำแฮมนะครับหั่นลูกเต๋านะครับ มาโรยใส่ให้ทั่วๆบนซอสนะครับ หรือบางส่วนเราจะคลุกผสมไปกับตัว มักกะโรนีก็ได้นะครับ ต่อมาก็นำตัวมอสซาเรลล่าชีสนะครับ โรยให้ทั่วๆด้านหน้าของตัวมักกะโรนีนะครับ ตามความชอบได้เลยนะครับอันนี้ผมก็จะให้ปริมาณเหมาะสมสำหรับการขายนะครับต้นทุนจะได้ไม่สูงมากเกินไปนะครับแล้วก็ ดูแล้วน่าทานนะครับสำหรับลูกค้า ดูว่าทั่วๆแล้วเราก็ สามารถพอได้ครับ หลังจากนั้นก็แต่งสี และความหอมด้วยปาปริก้านะครับ ตัวปาปริก้าเนี่ยจะช่วยให้ สีค่อนข้างบราวน์ ดูกรอบน่ากินเร็วขึ้นนะครับกว่าการไม่โรยนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับในการทำพวกอบชีสต่างๆนะครับ แล้วก็โรยพาสเล่สับนะครับ โรยได้ทั้งตอน ก่อนนำเข้าอบนะครับแล้วก็ตอน หลังอบนะครับ หลังจากนั้นนำเข้าอบนะครับ ด้วยไฟ สองร้อยองศานะครับ เซลเซียสนะครับแล้วก็ อบประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ ก็จะได้มักกะโรนีอบชีสนะครับ หน้าตา ประมาณนี้นะครับ ในการอบเนี่ยถ้าจะให้ดีเนี่ยเราก็ควรจะ วอร์มเตาอบไว้ก่อนนะครับ สัก ห้า นาทีถึง สิบ นาที อันนี้เราก็จะได้ หน้าตามักกะโรนีอบชีสนะครับ ที่อบมาสำหรับพร้อมทานแล้วก็ สามารถสร้างเป็นเมนูใหม่ให้กับร้านอาหารร้านกาแฟก็ได้นะครับ ต้นทุนไม่สูงมากแล้วก็ ดูน่าทานนะครับ ทานง่าย สามารถทำเป็นแบบขายที่ร้านก็ได้ ทำเป็น Delivery ก็ได้นะครับ ใส่เป็นถ้วยฟอยล์นะครับ เดี๋ยววิดีโอต่อๆไปผมจะมาพาทำแบบเป็น Delivery ใส่ฟอยล์นะครับ สามารถสั่งกลับไปทานที่บ้านหรือขาย Delivery ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับวิดีโอนี้ ถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามช่อง ChefsDan ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ